มาหอดบ้านบ่มีไผอยู่เลย มีแต่ค่อยคนเดียว ว่าไงไปซื้อกับข้าว เป็นไงไปซื้อกับข้าวเพราะว่า เนี่ยโทรมาบอกได้ว่าแม่น้อยกลับบ้านมา ไม่ทันนะ แม่น้อยอ่ะมี ต้องอยู่เฝ้าร้านให้นาย เธอไปเองได้ไหม ฉันว่าฉันไม่ว่าง อ้าว กล่องอาหารหายแสดงว่าพ่อใหญ่เอาไปส่งน้อง <laughs> ว่าสิโทรบอกว่าให้มาเอาอีก ให้มาเอาเสือลงไปให้ อาหารมาจากห้าน ไว้ อีตานี่ ป๊อดน้ำแข็งแต่เมื่อวานนี่ ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ละลายเลย อ้าย นี่กินแล้วเย็นชื่นใจ กาว่าห่ออาหารอยู่สิโทรไปบอกแล้วสิเอาลงไปให้ ให้ขับรถมาเอา ของเมื่อวานบริโภคบอกเมื่อวานกลับมากับคำ มื่อนี้กับคำ สงสัยไปซื้อกับเขาแล้วก็ไป แม่น้องชาย บ่สั่นกับไปแลกบ้านน้องชายเลย สารแน่เนาะอีนี่ เคี่ยวเนาะ มีผัด ผัดไก่ มีปอเปี๊ยะ แล้วก็พิซซ่าถาดครึ่ง เสียเอาจังใดเสียไว้ให้บักตับ หรือเสียให้น้องไส้เฮิน หุ้ยกันแขวเด้ เอาไปเฮ็ดหยังมันบ่แล้ว คือก็แต่โทรเอิ้นคือเก่าแล้วมันสิเบิ่งเบอร์ที่เขาโทรมาตอนนั้น บ่เคยได้ใช้โทรศัพท์บาดนี้ก็สิเฮ็ดจังใด โทรไปหาไผล่ะคะคุณน้อย <laughs> โอ้ ยิตาอันนี้นี่ ไม่รู้เรื่องเลย ในใบบอกปั๊บเกิดแช่ช่องแข็งได้อยู่ เพราะว่าปั๊บสิมาวันเสาร์พี่น้อง คันว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงคันแม่น้อยบ่ได้เฝ้าร้านให้นายเด้ คันแม่น้อยเฝ้าร้านให้นายก็ ไม่ได้มานะ แต่แม่ปูน่ะส่งข้อความมาแล้วว่า ยาย คอยอยากกินนั่น เราอยากกินนั่นนั่นเราอยากกินออมก็ตำบักหุ่ง จักสิให้มาบ่ให้มาอีพี่บ้านั่นก็ได้ ไปซื้อของเร็วเรียบร้อยส่งความส่งข้อความหาแม่น้อยบ้าน ซื้อเครื่องออมแล้วได้ย่ายแล้วสิเออเอาซื้อแล้วมันก็สิได้มาตัว กูก็สิปฏิเสธง่ายว่ากู ให้ญาติพี่น้องมาเอาไปใส่ยังสิใส่เลย เฮ็ดอะไรเนี่ยจะเขียนไว้อะนะ คำพยูนซอส แชม พยูนซอส เอาไว้เพิ่นกิน เขียนใส่ช่องฟรีซอันนี้ซอสเรียบร้อยแล้ว เพิ่นมัก ซอสเห็ด ซอสเห็ดฝรั่ง เขียนไว้ก็จะได้ฮู้ ไปเอานั่นมาเขียนกันสิลง ใส่ช่องฟรีซ ว่าเขียนก็ได้หรอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าถามเฮาได้บัดนี้ ฮันมีสเตอร์มิง เดี๋ยวขอหาอันนั้นก่อนพี่น้องเลยขอหาก่อนมันอยู่ หากระดาษกาวว่าเห็น เทนเป็นเทปนะ หากระดาษกาวว่าเห็นก็เอาสมุดโน้ตไปเลย เปิดถุงใส่เอา เขียนข้างนอกบ่ได้เดี๋ยวอันนั้นส้นอันนี้ส้นแล้วก็รุด เพิ่นจะได้ไปยิบกินถือเรื่องของเรื่องนั่น เห็นมาถามอีก ถามแล้วก็มาทักสีหนาใส่เฮาพร้อมได้บัดเฮาก็สิได้ศูนย์ได้บัดเฮาก็สิได้ฆ่าคน เฮ็ดให้เพิ่นมันถึงจะสิได้กินสำบาย โทษแล้วคนก็นั่งคิดอยู่ว่าตัวนี้สิโทษหรือสิเอาไว้ให้อีปัด ซุ่มนี่ แต่ว่ามีขนมอยู่ขนมเค้กหลายถุงอยู่ว่าเอาไว้ให้หลานค่ะหลานมากของพ่อใหญ่จังกินที่หลังจังกิน ยังมีอีกแม่น้อยเฮ็ดตลอด อยากกินจะเอามาให้ อันนี้หมูทอดค่ะ หมูฝรั่งทอด กินกับซอสตัวนี้ที่แม่น้อยเอามา พันมัดบ่เห็นตัวหนังสือก็หายเฮาอีกแหละโอ้ยเนาะ กูนี่เนาะเฮ็ดหยังบ่แล้วเนาะหน่อย อืม เฮ็ดให้เพิ่น มันจัง ไม่เกะกะ เดี๋ยวสิเอาพิซซ่าไปให้ร้านดีกว่าล่ะให้เรามาเอาปอเปียะกับอันผัดไก่ไปสั่น พิซซ่าไปให้ร้านกล่องหนึงพอมื้อนี้พ่อใหญ่เอาพิซซ่าไปให้แล้วพิซซ่ากับอืม อหย่างวะจำบ่ได้วะ เอามาซุมื้อก็บ่บ่คิดพอดอกพี่น้องมันลืม อาหารน่ะมีมาให้กินซุมื้อแต่บ่มันของเหลือในจานนะจ๊ะ เป็นของในหม้อนี่แหละ ได้ง่ายดี ก็มีเงิน ไปอีกขันหนึ่งคือกับเขาบ่ได้ซื้อ นี่ เดี๋ยวใส่เบิ้งบัดนี้เราก็สิเอาไปจัด อันนี้สิเอาให้น้องชายพ่อใหญ่ ผัดสั่นจะเอาพิซซ่าให้อีปั๊บจะเอาใส่ช่องฟรีซไว้ให้มัน มีถุงบ่ล่ะ เพราะว่าแม่มันก็จะซื้อพิซซ่าแช่แข็งให้มันกินคือเก่า อันนี้ก็เป็นหยังวะควิงก้านะควิงก้าเคบับอันนี้คำพยุนควิงก้ามันก็อันเดียวกันนี่แหละ สั่นก็สิแพ็คให้แพ็คละสาม เพราะว่าเอาไปแม่มันก็ว่าแม่มันก็โตขี้ข้าน คันมันมาเอาบ้านของของบ้านแม่น้อยนี่คือเฮ็ดให้มันเบิดเบิดไปหยังมันเอามามันก็บ่ได้เฮ็ดเด้มันเลยมานั่งถ่ายแม่น้อยนี่แหละเฮ็ดให้มันกิน ก็เลยบอกว่ามึงอย่าเฮ็ดเถอะสั่งอาหารอยู่ห้านกูมากินโลดแน่โอ้ยเฮ็ดให้กินแน่เถอะซั่นมัน <laughs> มันก็เถียงกินนี่คือเก่าเรียกว่าคนอยากกินอ่อมอยากกินต้มแซ่บไปซั่นแหน่ กูค้านเด้นางซั่นโอ้ยเฮ็ดให้กินแหน่ กูเมื่อย นี่ค่ะพิซซ่าเอาไว้ให้หลานใส่ช่องฟรีซไว้ แบ่งเป็นมันมีเจ็ดชิ้นไม่น่อยก็ อันถุงนั้นสามถุงนี้สี่เดี๋ยวจะไปใส่ซอง ซองฟรีซให้หลานอันนี้สิโทษเพิ่นมาเอาแต่ละ เดี๋ยวไม่ได้ขอใส่โทรศัพท์แป๊บหนึ่งโทรไปบ่รับสงสัยคุยกันกับอ้ายเพราะว่าอ้าวอ้ายมาแล้วกำลังสินินทา พ่อใหญ่มาแล้ว แม่น้อยโทรไปเพิ่นคือบ่รับซั่นน่ะคือเพิ่นอยู่ทางนอก เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันถึงมันสิทุ่มกว่าสองทุ่มมันก็ยังพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนเนาะ นี่ค่ะแม่น้อยก็เขียนไว้ซื้อแม่อาหารนี่นี่ซอสกินคู่นี่ นี่ซอสกินคู่ อันนี้ปลาสเตอร์มิงทอดมาแล้วเหลือแค่อุ่นแล้วก็กินนี่ซอส เพิ่นก็จะได้ฮู้อะไรอะไรเพิ่นก็สิได้ไปหยิบออกมากินเนาะค่ะเนาะ อันนี้นี่สิเอาไปใส่ช่องแข็งให้หลานนี่ หลานมาสิเอาให้มันเว้าแล้วเฮาก็ไปนำกันพี่น้อง หอบของไปก่อนจะได้บ่เปิดตู้แช่หลายเทื่อ ว่าสิลงไปหับบ่ลงดอก มันบ่หนักปานใด เพราะของกินเพิ่นก็บ่ค่อยได้ซื้อมีแต่กับข้าวแม่น้อยเพิ่นก็สิซื้อแค่ขนมปัง กับชีสกับเนยเพิ่นหั่นล่ะ อันนี้ก็แม่น้อยกินมื้อเช้าแกงหน่อไม้กับข้าวเหลืออยู่ มื้อนี้แม่น้อยก็บ่กินเพราะแม่น้อยอิ่มแล้วอันนี้ก็ ผัดเพิ่นกินมื้อวานบ่หมดแม่น้อยบอกเพิ่นเททิ้ง อันนี้ก็ ปลาค่ะ อาหารฝรั่งของเพิ่น อันนี้กับตัวนี้กับซอสค่ะมื้อนี้เพิ่นสิกินตัวนี้แหละเดี๋ยวมันสิบอกเพิ่นเททิ้งซะบ่ต้องเก็บ ปลานี่ก็มีอีก คันบ่กินยามใดก็สิ เก็บใส่ช่องฟรีซค่ะ คิดว่าเก็บใส่ช่องฟรีซเลยดีกว่า ง่ายที่สุด เพราะว่านั่งกินบ่ทันดอก เรียบร้อย ไปค่ะ ไปช่องฟรีซ นี่เปลี่ยนชั้นใหม่ ของคุณพี่อยู่นี่แล้วกันนะคะ คุณพี่จะได้เอาง่ายๆ คุณพี่จะกินอะไรคุณพี่ก็อ่านตาม ใบสั่งไปเลย อันนี้ไว้ให้หลาน เดี๋ยวหลานมาก็จกออก เก็บขนมไว้ให้มันนี่ เดี๋ยวมันมาเอาให้มันเอาเมื่อบ้าน แม่มันก็จะได้ประหยัดเงิน อันนี้ปอเปี๊ยะแม่น้อยเฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดไว้นานแล้วเอามาจากตู้นั่น เห็นบ่อันนี้ก็อาหารไทย ของสันที่เอื้อยส่งมาให้ของทะเลง่าย เรียบร้อยแล้ว โทรบ่ติดเดี๋ยวฉันสิใส่ตู้ไว้ให้นางมาเอามื้ออื่น นี่ โล่งแล้ว ของสันก็อยู่หม้องเก่านี่แหละบ่ได้ขยับเขยื้อนดอก โทรแล้วไม่รับ ไม่งึดหรอกนะ ฉันเมื่อยแล้ว เห็นบ่เราก็สิได้เอาซอสเอาหยังของเราง่ายๆมันบ่มีของแม่น้อยมาบังของเราแล้ว เมื่อวานนี่เพิ่นอาการบ่ดีเพิ่นคือสิไข้ เพิ่นเลยกินข้าวได้น้อยยามแลงเพิ่นเลยกินผัด ผัดเส้นหมี่ เส้นไข่เส้นบะหมี่ไข่ใส่หมูโอ้ใส่ไก่แล้วก็ผัก เพื่อเพิ่นได้ว่ากินมื้อแลงมื้ออื่นก็เปิดขึ้นมายังเห็นแม่น้อยสิเททิ้งเพราะว่ายามกลางคืนลางเทื่อเพิ่นนอนบ่หลับเพิ่นก็มาหาแนวกินมื้อนี้ใส่กินตัวนี้เดี๋ยวต้มมันฝรั่ง สงสัยนางไปซื้อมันฝรั่งมานำบ่ สำรวจของนางก่อน นางยังบ่ขึ้นบ้านได้นางเมื่อยนางนั่งเซามีแฮงสิลงไปรับนางก่อนพี่น้อง ลงไปรับพ่อใหญ่ นางไปซื้อกับข้าวแล้วนางคือสิเมื่อย นางคือสินั่งเซามีแฮงอยู่หน้าประตูแหละ